ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
หรือตู้บีไงรองเท้าเธอเยอะมากเราก็เลยกะว่าจะไลฟ์โลแล้วก็แบบเอาเป็น
เดี๋ยวไลฟ์ลบคืออะไร
ไลฟ์โลขาย สวัสดีค่ะพลอยเอง ทุกคนน่าจะเคยเห็นภารกิจโลตู้ของแม่ไปหลายรอบแล้ว วันนี้มีคน request มาเยอะมากๆ อยากให้ไลฟ์โละรองเท้าคุณชายนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่ารองเท้านางเยอะมากอ่ะมาดูตั้งแต่ตู้แรกเลยดีกว่า กี่ตู้กี่ตู้ก็เต็มนะจ๊ะทุกคน ไม่มีที่วางยังต้องไปขี่กัน ฉันบอกเลยตรงนี้ก่อนว่า ไม่เคยจำรองเท้านางได้หรอกเพราะมันเยอะมากจริงๆ รองเท้าอะไร ยานอวกาศเหรอใส่ยังไงก่อนทุกคน คนธรรมดาอาจจะใส่ลำบากนะ แต่คุณชายเขาชอบ มาดูชั้นนี้ที่บอกว่าขี่กันอยู่ แต่ละคู่แต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่น ต้องแพงมากๆอ่ะ นี่ฉันว่าสองคู่นี้ไปครึ่งแสนแล้วนะ แล้วเคยเห็นนางใส่กี่ครั้งคะ ต้องไปไล่ดูใน ไอ จี ค่ะ แทบจะไม่เคยเห็นคู่ขวานางแอบซื้อตอนไหนเนี่ย ไม่เคยเห็นใส่อะอะอะแพงแน่นอนจ้าอ๋อ แล้วนี่จริงๆมันเป็นรุ่นเดียวกับที่พลอยซื้อให้เขาเลยนะ แต่อันนี้เขาไป collab กับแบรนด์ น่าจะแพงหูฉี่อยู่ เดี๋ยวต้องไปเช็คบัตรเครดิตก่อน เวลาเมียช้อปปิ้งนะบนบนบนตัวเองแอบช็อปไม่บอกใคร สีสันลายเลย โอ้โห ดูสิแสบตา นี่ขนาดฉันยืนอยู่นี่คือแบบแสงเข้าตามากเวอร์ นี่ค่ะทุกคนลายเสือ
บี
ฮะ
ทำอะไรอ่ะ
หรือตู้บีไงกำลังดูรองเท้าอยู่
ตู้เธอก็อยู่ตรงนี้
ไม่ก็คือรองเท้าเธอเยอะมาก เราก็เลยกะว่าจะไลฟ์โลแล้วก็แบบเอาเป็น
เดี๋ยวไลฟ์ลบคืออะไร
ไลฟ์โลขาย
เธอจะรองเท้าเราไปขายเธอบ้าปะเนี่ย
ทุกคน request เยอะมากแล้วบีไม่ค่อยได้ใส่เนี่ยเอาตังไปทำบงทำบุญเอาไปแบบค่านมลูก
เราใส่ทุกคู่แหละ ค่านมลูกก็มาว่ะ
บีมันซ้อนกันอยู่บีเห็นไหมว่ามันตู้ไม่พอ
ก็ตู้มันไม่พอเราต้องทำตู้เพิ่มตู้นี้แพงมากนะ
ตู้นี้แพงมากหรือรองเท้าแพงมากพูด
เหมือนกันแหละนี่ไง G พัทนี่ไงเนี่ยคู่นี้ใส่บ่อย
ดู เออแต่นี้นางใส่บ่อยคุ้มและราคาไม่แพงด้วย
แบรนด์ไทยด้วยเนี่ยแบรนด์ไทยใส่แล้วเท่ก็เคยเห็นรองเท้ากันไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยบีนี่ฉันเห็นว่ามันมีหลายคู่ที่แบบฉันไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
มีคู่นี้ไม่รู้เห็นยังอันนี้ collab กันเหมือนเดิม
เออ ยังไงกี่บาทพูด
ก็ประมาณหนึ่งนี่เห็นป่ะใช่ใช่
เขาไม่กล้าพูดราคาคิดดูดิ
บีไม่เห็นคู่นี้แน่เลย
ยังกำลังจะถามโอ้โห
อื
คู่นี้ต้องแพงมากแน
ม นี่
่
แล้วก็นี่
collab กัน
ใช่
พูดชื่อได้ไหม
พูดได้พูดไปเลย
ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วจ้ะหลุยส์วิกตอง
ใช่อันนี้คือเป็น super brand ก็คือเป็นแบรนด์ระดับโลกอยู่แล้วแล้วก็มา collab กับ Supreme ซึ่งเป็น street brand
โอ้โห
ที่ดังที่สุดในโลกแบรนด์หนึ่งเลยอันนี้แพงมากผ่านดีกว่าผ่านผ่านผ่านไม่มีเลย
ยังไงยังไงแพงมากยังไงไหนพูดหลักสิดูดิ
ตู้ที่สองก็มีอันใหม่นะพามาดูตู้ที่สองดีกว่า
ดูดูดูนางเปลี่ยนนางเปลี่ยนเลย
ใช่ใช่ตู้แรกโอ้ยยุงเยอะบีปิดเถอะ
งั้นเราโลได้เลยนะอันไหนที่บีไม่ใส่อ่ะ
ตู้นี้ห้ามโละสักคู่เลยบี
ทำไม
ตู้นี้โละไม่ได้สักคู่เลยเธอจะบ้าเหรอ
เอาโลตู้ไหนอะตู้นี้อะเลือกมาเร็วๆเข้า
ตู้ โละไม่ว่ามีบางคู่ที่ไม่ได้ใส่จริงๆแต่ว่าโละเอาตังค์ทำอะไร
เอาเป็นค่านมลูกก็ถ้าเกิดเหลือก็จะเอาไปทำบุญเนี่ยปีใหม่แล้วเราจะได้ทำบุญกันด้วย
คือนี่ถ้าเราไม่โละเราเป็นคนเลวเลยนะใช่ไหมคือเหมือนบังคับเลยนะ
ใช่ ใช่
ถ้างั้น point ในการที่เธอแอบมาตู้เราวันนี้คือการหารองเท้าไปโละ
อืม ถูกต้อง
เราต้องช่วยเธอหาด้วย
หรือเธอจะให้เราเลือกเองอะ
ไม่ต้องเราช่วยดีกว่า
<laughs>
คู่นี้เอาจริงๆยังไม่เคยใส่เลยนะมันเป็นรองเท้าแบบใส่ลุยๆอ่ะมันใส่ง่ายปกติบูทมันจะใส่ยากไงด้านด้านหลังปั๊บเสร็จแล้วก็รูดซิปขึ้น
เปิดข้างหลังได้เลย กัน
อันนี้ขออนุญาตไม่พูดชื่อแบรนด์ละกันอันนี้เป็นคู่หนึ่งที่ซื้อมาเพราะมันดูวินเทจดีสภาพตามที่เห็นละกันที่บีจะไปไลฟ์ขายในเพจบีนางมีเพจนะจ๊ะเป็นคู่แข่งกันเอง
พลอยอัยดาพลอยอัยดา
เออเดี๋ยวราคาเดี๋ยวไปดูในเพจพอยเอาแต่คือไม่ได้ขายแพงอะไรหรอกถือว่าของดีแบ่งปันกันใช้เอางี้แล้วกันอันนี้ก็ G plus ซึ่งมันเบามากแล้วมันใส่สบายมากที่สำคัญคือมันใส่แบบไม่ต้องมีถุงเท้าก็ได้ใส่แล้วก็คือไม่เหม็นและราคาคือจริงๆแล้วราคาดีตอนที่จะรับเป็นพรีเซนเตอร์ G plus ก็คุยกับพลอยว่าคู่นี้ สองพัน มีทอนอยู่ที่แบบ หนึ่งพันเก้าร้อย เต็มที่ก็มี สองพัน นิดๆแล้วมีช่องทางการขายออนไลน์ด้วยไปติดตามเอาถ้างั้นตู้เราก็โล่งอะสิเราเอาโละไปเยอะๆอะ
อืม ไม่โล่งหรอกบีมันขี่กันเยอะมาก
บอกก่อนละกันก็คือรองเท้าที่ผมจะเอาไปผมจะไม่เอารองเท้าที่ใส่จนเก่าหรือมันแบบมันเยินมากเอางี้ละกันเอาเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างใหม่แบบ
อ่า
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคู่นี้ใส่ไปสองครั้งเท่านั้นใส่แล้วโอเคแหละมันมันสวยแหละแต่เพียงแต่ว่าเออมันไม่ค่อยได้ใส่แต่ในเมื่อถ้าบีอยากให้คนเอาไปแล้วได้ใช้จริงๆก็ต้องของดีๆแบบนี้คู่ที่สองนี่ให้ดูอย่างนี้ก่อนงงไหมไหมเดี๋ยวบอกสาเหตุให้ฟังผมให้ดูคู่นี้ก่อนรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เปรียบเทียบกับนี่ฮะ
ดีมาก ทำไมหน้าตาเหมือน งง
เหมือนกันเดะ
ต่างกันตรงไหนรู้ป่ะพื้นเพราะซื้อรุ่นนี้มาแล้วใส่สบายกว่ารุ่นนี้ใส่แล้วมันไม่สบายเท่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวและใหม่มากใหม่มากขนาดไหนดูดิพื้นไม่เป็นรอยอ่ะอันนี้คู่ที่สามแล้วนะไปปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้
เอาเหรอ หรือเปล่า มาก เอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
จะมาสามคู่ได้ไง เวลาจะโละนี่โละยากโละเย็น แต่เวลาซื้อมานะ ซื้อทีห้าคู่สิบคู่จ้า
อ่ะ อันนี้คือสภาพตีว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันเป็น limited ที่หาไม่ค่อยได้แล้วมันจะมีร่องรอยการใช้งานแบบนี้นะสีไล่จากสีเหลืองไปถึงสีแดงเลยอันนี้ค่อนข้างจะเก่าหน่อยหาไม่ได้ที่ไหนละ
อ๋อ
คู่ไหนอีก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
คู่นี้เหมือนมีอยู่ในตู้คู่นี้ ใช่เลย เดี๋ยวก่อน ต่างกันที่อะไร
เนื่องจากว่ารองเท้าบางรุ่นต่อให้เป็นแบรนด์เดียวกันก็จะใส่กันคนละไซส์พอซื้อมาเราก็ใส่ไซส์เดิมอย่างบางทีแบบเราเจอรองเท้าอันนี้ปั๊บเอาไซส์นี้ไปซื้อยี่ห้อหนึ่งโดยที่ไม่ลองก็เฮ้ยเอาไซส์นี้แล้วมันใส่ไม่ได้มันก็เลยต้องซื้อใหม่อันนี้คืออันนี้ใส่ได้อันนี้คือที่ซื้อมาอันแรกแล้วมันใส่ไม่ได้อันนี้คืองาน
อ้าว อืม อืม
collab เหมือนกันถ้าคุณเห็นอันนี้คนที่เล่นรองเท้าจะรู้ดีว่ามันคืออะไรคือปกติเราใส่เบอร์สิบ ยู เอส แต่พอเป็นรุ่นเนี้ยมันต้องใส่สิบเอ็ดและนี่คือมันคือสิบไง
อ๋อเหรอ
มันเลยใส่ไม่ได้อันนี้เอาไงดียัดขายพี่ลิงหรือว่า
ขายให้คนอื่นก่อน
บีมันแพงนะ
ก็ตามเลท
อ่ะอันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้ก็ยี่ห้อที่รู้จักกันดีซึ่งเป็นแนววินเทจแล้วก็เป็นหนังด้วยเฮ้ยบีนี่หกคู่แล้วนะอันนี้ใส่ไปแค่สองครั้งเท่านั้นเคยเห็นป่ะรองเท้าที่เราเห็นแล้วมันสวยอ่ะเหมือนเห็นตามเว็บอะไรเงี้ยแต่มันใส่จริงๆแล้วมันใส่ไม่สวยอ่ะสำหรับเราอ่ะนี่คือหนึ่งในนั้นและที่สำคัญคือสั่งทำด้วยนะคู่นี้สั่งทำเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้เขียนอย่างนี้หรอก Fox และ U <laughs> คืออันนี้สั่งทำเป็นพิเศษโดยเฉพาะเลย
ต้องบอกก่อนที่กันบอกว่าใส่แล้วไม่สวยคือแล้วแต่บุคลิกแล้วแต่การแต่งตัวของแต่ละคนด้วยบุคลิกของแต่ละคนการแต่งตัวของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเนี่ยเนี่ย
บุกอะไรนะบุคลิก นี่ก็อีกคู่หนึ่งนี่มันคือทรงเดียวกันแต่พอมาได้อันนี้มาอันนี้มันสวยกว่าไงอันนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้
ใส่ไป
ไม่เคยใส่เลยนี่คือคู่
เนี่ย
โอ้ใช่แหละไม่เคยใส่เลยยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยอ่ะอ่ะอันนี้ให้อ่ะ
ใหม่ อ่ะลงไปไหนไปต่อ
อ่ะเห็นแล้วอันนี้
ดูสิ
ไม่ได้ใส่แล้วซื้อเพราะว่าให้ทายซื้อเพราะอะไร
สีแดง
แค่นั้นแหละนี่ก็ยังใหม่อยู่สภาพดีให้อีกหนึ่งคู่อ่ะอันนี้ใส่สบายมากเป็นรองเท้าวิ่ง
อันนี้ ใส่ไหม
คือใส่แล้วหมายถึงว่าใส่แล้วใส่สบายตอนนี้คืออย่างที่เห็นก็คือผมมีอาการบาดเจ็บนิดหน่อยการวิ่งอาจจะไม่ใช่ทางถนัดนะตอนนี้แล้วอันนี้คือสำหรับคนที่วิ่งมาราธอนอะไรเงี้ยได้เลยนะเฮ้ยบีเราควรจะพอไหม
ใส่กี่ครั้ง ไม่พอไม่พอเอาอีกเอาเพิ่มอันนี้คู่นี้ก็ขายได้นี่
อ้าวก็เราเอานกคู่นั้นไปแล้วไง
อ๋อ
ใช่บ้าบอเฮ้ยอันนี้ค่อนข้างจะเป็นรุ่นเก่าที่เป็นวินเทจแล้วแต่ใส่สบายมากนะอ่ะให้อีกหนึ่งคู่อ่ะอันนี้ก็เป็นหนังแท้อ่ะก็ให้ไปอีกอันหนึ่งเสียดายอ่ะ
อย่ามาเสียดายมันนอนอยู่ในนี้มันก็เหงาอ่ะไม่มีคนใช้มันเลยอ่ะเออ
อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วอันนี้เป็นรองเท้าสเก็ตบอร์ด
ซื้อมาถามมาเล่นบอร์ดเหรอ
ไม่เล่นแต่มันใส่สบายเห็นป่ะเขาเรียกรองเท้ามันไม่มีลิ้นมันเป็นอย่างเงี้ยเห็นป่ะเห็นไหมทุกคู่เวลาที่ผมซื้อเนี่ยมันมีเหตุผลนะเว้ย
เหตุผลที่ไม่มีเหตุผลทุกคนเคยได้ยินไหม
ไม่มีบีพูดอะไรเลยสาระพอแล้วคู่
เหตุผลที่ไม่มี
เฮ้ย
นี้พอละ
เหตุผลเฮ้ยคู่นั้นก็ไม่ใส่เอาไปเลย
คู่นั้นไม่เห็นเคยใส่
คู่นี้ใส่ เก็บไว้ก่อนคู่สุดท้ายไปไปรีบผ่านรีบผ่านเดี๋ยวนะเอาตังค์ไปทำบุญจริงเหรอเนี่ย
ไหนคู่ที่ไม่
ทำบุญ เร็วๆคู่นี้เธอเคยมีเธอมีเหมือนเรานี่
ใช่บียังใส่อยู่ปะล่ะ
ไม่ใส่
ให้คนอื่นไปแล้วกันเนาะโอ้โหได้เยอะมากเลยว่ะอ่ะอันนี้ตัดสินใจลดได้วันนี้แหละอ่ะนี่คือยี่ห้อจริงๆไม่ใช่ยี่ห้อรองเท้ามันเป็นยี่ห้อเสื้อผ้า Paul Smith เนาะแล้วเขาทำรองเท้าซึ่งมันเป็นลาย
อ่าสภา
signature ของเขามันสวยมากแต่เหมือนเดิมเหตุผลเดิมผมใส่แล้วมันไม่สวย
ไม่ใช่แนวนะ
มันตอนซื้อนี่หลักหมื่นนะให้ดูว่ารองเท้าที่จะไม่เอาไปให้พวกคุณจะเป็นอย่างนี้ส้นพังของพังเราจะไม่เอาไปนี่ก็อีกอันนึงโอ้นี่ซื้อมา
ของใช้
สี่ห้า ปีแล้วมั้งสภาพดีแต่มีอายุก็
เอาไปทำความสะอาดนิดหน่อยเออ
อันนี้ก็เหมือนเดิมป้ายเซลล์ทำร้ายเราเสมออันนี้ซื้อเพราะกระแดะ
เออ
ใส่อะ
ไหนดูพริกส้นสิไม่เคยใส่เลย
ไม่ได้ใส่เลยอ่ะเก็บไว้ก่อนอันนี้อยากใส่
เออ
อันนี้ไม่เคยได้ใส่เลย
ตอนแรกร้องอยากได้อยากได้ให้ซื้อให้
เหตุผลเดิมเห็นแล้วมันสวยอ่ะแต่พอใส่แล้วมันมันไม่ใช่อ่ะแต่มันน่ารักมากนะสังเกตให้ดีข้างซ้ายข้างขวามันคนละสีกันนะจ๊ะเข้าไปเนาะพาม
เออ ขายแล้วตังเข้าเรา
เดี๋ยวอะไรนะ
พูดลอยๆ
อ๋อเหรออันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้
อ่ะขายไป
เอามา
อ่ะคู่สุดท้ายตัดใจมาเอออะไรเนี่ยรองเท้าอะไร
อืม
เออเห็นว่ามันน่ารักดีนะแต่ก็ไม่ได้ใส่เลยอ่ะอ่ะครบพอกี่คู่นับสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบพอดีเลย
นี่ฮะให้ดูคร่าวๆอาจจะวางเป็น เละเทะหน่อยนะยี่สิบคู่หมดนี่เดี๋ยวไปติดตามได้ที่เพจของพลอยเดี๋ยวพลอยเขาแจ้งไว้ในอินสตาแกรมเองว่าจะไลฟ์ขายวันไหน
ไลฟ์ประมูลเลยค่ะ
อ่ะแล้วแต่ในเมื่อถ้างั้นเรามีที่เพิ่มแล้วเดี๋ยวผมซื้อรองเท้าเพิ่มดีไหมครับคุณเมียฮะ
ยังไง คือไม่รู้จะดีใจหรือเสียใจ
ต้องดีสิก็มีที่แล้วก็ต้องซื้อเพิ่ม
ได้ใส่ฉันโอเคหมด
โอเค เดี๋ยวให้ดูไม่นานการซื้อมีออนไลน์ฮึบไป
งงมากจ้าบอกว่าจะซื้อของใหม่ช้อปปิ้งออนไลน์แป๊บเดียวสองชั่วโมงมาเต็มแล้วจ้ากองอยู่ตรงนี คุณพระนางเก็บกดเหรอแค่ปล่อยรองเท้านางไปยี่สิบคู่
ก็ช่วยไม่ได้ช็อปออนไลน์คือจริงๆแล้วก็พูดตามตรงก็ได้สั่งไปตั้งแต่เมื่อวานไม่งั้นมันไม่มาเร็วขนาดนี้หรอก
เออมาเร็วจนตกใจงง
G Plus Sneaker จริงๆแล้วเป็นแบรนด์รองเท้าของคนไทยด้วย ผลิตโดยคนไทยและวัสดุคุณภาพดีนะจ๊ะ
อืม
ตอนนี้ผมเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ G Plus ก็พูดตรงๆเลย เข้ามาใกล้ๆพี่แจนมีข่าวจะแจ้งครับ คือต้องบอกก่อนว่าหลังจากนี้ผมจะไม่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ G Plus Sneaker อีกต่อไปแล้วนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
คือเนื่องจากว่าหลังจากนี้ผมกับ G Plus จะทำด้วยกันเราจะเป็นเจ้าของร่วมกัน เอาง่ายๆ G Plus Collab กันเองผมแล้วก็เจ้าของก็คือเป็นคนรุ่นเดียวกัน
เฮ้ย
แล้วก็มีความคิดเห็นคิดว่าเราทำแบรนด์ไทยให้มันไประดับโลกดีกว่า
อ้าว
หลังจากนี้เดี๋ยวจะมีคอลเลกชันของกันออกมา ต่อไปอาจจะมีของพลอยออกมาด้วย
เออกันเองพลอยเองคอลเลกชันเหรอ
แต่นี่คือคอลเลกชันล่าสุดของเขาอยู่แล้วที่เห็นเมื่อกี้นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดเนื่องจากว่าเราก็ถ่ายกันแบบ vlog อย่างนี้เนาะไปติดตามช่องทางของ
อ่า
G Plus ได้ไม่ว่าจะเป็น Instagram หรือเพจคุณสามารถช้อปปิ้งในนั้นได้เลยมีรายละเอียดและราคาบอกอยู่อย่างชัดเจน และมันมีโปรโมชั่นเราจะแจ้งคุณไว้ตรงนี้ คือเราชอบจริงๆ พอเราได้ลองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันใส่สบายและราคามันไม่แพงด้วย นี่ก็เลยยอมให้บีโละรองเท้าพอหลังจากนี้เราคงจะใช้ G Plus กันนุ่นหนันแน่นหนึบกันเลยทีเดียว
โอ้เล่นใหญ่ไปไกลระดับโลกโลกตลอด
นี่ไงก็ต้องทำงานเยอะๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเลี้ยงดูคุณพลอยเองแล้วก็เบบีเองด้วย โอเค คลิปนี้ก็ถือว่าเป็น สอง เรื่องดีๆ ที่มาแจ้งกันนะครับ ก็คือว่าจะมีการโละรองเท้าของกันเองโดยพลอยเอง ในเพจของพลอยเองไปติดตามกันไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนอะไรเดี๋ยวพลอยเขาแจ้งอีกที แล้วก็ฝาก G Plus Sneaker ไว้ด้วย เอาไว้แค่นี้แล้วกันเพราะว่านี่เราถ่ายอยู่หน้าบ้านร้อนแล้วนี่เมียเขาอุตส่าห์แต่งหน้า ไว้แค่นี้นะไปเข้าบ้านกันดีกว่า
โอเคค่ะ
บาย
บาย รองเท้าเยอะมาก
It's the motherfucking Eagle Double G. You know I'm mobbing with the D R E.